พี่น้องแกมองหมดสติอยู่ <coughs> ว่า เวียนไม่ ครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนนะครับ
ก็วันนี้นะครับพี่ๆพวกเราทั้งสองคนนะหลังจากกลับมาจากงานบุญนะครับ ก็จะมาหาน้อง อ๋อหรือว่าลูกผีโพงนะครับพี่ๆก็เราเนี่ยเอาน้ำมนต์มาด้วยนะครับพี่ๆนะนี่นะครับ เอามาช่วยเหลือน้องนะครับพี่ๆนะก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปข้างในกันแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็สายแล้วนะบานนะ แล้วเราเองก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะยังอยู่ที่นี่หรือเปล่านะครับพี่ๆก็ฝากพี่ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตามนะครับพี่ๆนะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปข้างในกันครับเดี๋ยวอาการน้องเนี่ยจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่ารอบที่แล้วเรามาเนี่ยไฟ ขึ้นจมูกอีกแล้วนะบานนะ
อืม
พวกผมเนี่ยตั้งแต่มาอยู่กับน้องเนี่ยผมเจอไฟขึ้นจมูกเนี่ย ประมาณ3รอบ ได้แล้วมั้งนะครับพี่ๆโอเคครับไปดีกว่าบาสโอเคครับพี่ๆไปเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปกันเลยครับพร้อมยัง
พร้อม
ไปครับ มึงว่าจะเจอน้องปะ
ฮะ
ว่าน้องจะอยู่ปะ ไม่เจอใครเลย นะ ลองหาเลยคว้า เออคว้า คว้า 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 เฮ้ย กูเจอคนวิ่งบัสไปดูดิ ค่อยๆเดินมา เจอปะ ที่กูเจออยู่นะ ตาไม่น่าจะฝาด เมื่อกี้มึงเจอปะ เจอด้อมๆมองๆใช่ไหม ว่า ตากูฝาดเหรอวะ
ดูดิ
อะไร
พึ่ง
สูตรนะคนเนี้ย เมื่อกี้กูตาฝาดเหรอวะ มึงเจอใช่ปะหรือว่าไม่เจอ ตาฝาดแน่ๆเลย ว่า ว่า มีรอยทางคนเดินอยู่นะ เหมือนเป็นร่องรอยของคนเดินนะครับ รอยเลยวะบาสรอยเลยไม่รู้พี่ ว่า มึงลองไปดูฝั่งนี้ดิ เจออะไรปะ ฮะ เดินชะขวน น้องแม่งไปไหนวะ คว้า เรามาดูข้างหลังอีกทีนึงดิ ว่า หายไปไหนวะผีโพงก็ไม่เจอ น้องเขาผมก็ไม่เจอ คว้า ว่า หายไปไหนวะ ลองขึ้นไปดูข้างบนดิ เฮ้ย เฮ้ยบัสน้องแกนอนว่า เธอก่อนที่จะไปอุ้ม ว่า เฮ้ยบัสน้องแกนอนหมดสติว่ะ อุ้มลงไปข้างล่างก่อน บัสลง เร็ว ดูอย่าฉี่นะ พี่น้องแกมองหมดสติอยู่ ที่นุ่มๆให้น้องแกที่บ้าน ว่า บัสเอาน้ำมนต์มาดิ ว่า ผมตัวแกนะ ว่า ว่า เวียไม่ใช่ เฮ้ย เหมือนนั่นแหละ ว่า น้องแกรู้สึกตัวละ เหมือนนั่นแหละ
对呀。
เฮ้ยน้องแกเหมือนจะจำทางไหนยันนี้เชีย
你要。
เฮ้ยน้องแกจำได้แล้วบัส นี่นะ โอ้เธออยู่
มีช่องโลนะในเกนะ
เหมือนในสายหยิบอะ เดี๋ยวถอดสร้อยคออันนี้เอาเนี่ยใจของ ถอดในห้องเลยนะพี่ ว่าน่าจะเป็นของพวก มนต์ดำนะดูดิ เป็นแบบของดำนะบานนะ
อืม
เดี๋ยว ผมจะ เอาไปเผาทิ้งนะครับ ตรงไหนนี้เอาก็ ให้น้องแกแบบ ล้างหน้าล้างตาหน่อยพี่ ฮะ นี่นะ น้องแกเริ่มรู้สึกตัวแล้วนะ เป็นน้ำมนต์นะครับพี่ ให้สิ่งไม่ดีออกนะ แต่ผมจะพาน้องกลับบ้านนะครับพี่ ตอนนี้น้องรู้สึกตัวแล้วนะบาสนะ
อืม
น้องก็อาการดีขึ้นมาหน่อยละ ผมดีใจมากเลยนะพี่น้องจำผมได้แล้ว นะ ตรงไหนเนี้ยไหนพ่อไหน น้องบอกว่าช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ย น้องจำอะไรไม่ได้เลยนะครับเหมือนน้องแบบนอนอะเหมือนนอนฝันอะว่าแบบผู้ผมมาหาแล้วก็เหมือนทำร้ายผู้ผมนะน้องฝันนี่เหมือนกับความจริงนะแต่จริงๆเนี่ยน้องทำจริงๆนะพี่ๆแต่น้องบอกน้องไม่รู้เรื่อง นะครับผมก็จะพยายามช่วยน้องเรื่อยๆนะแล้วมีพี่ๆ FC หลายๆท่านนะ ได้ยินเสียงคนเรียกว่า
อืม
เนี่ยเพอบอกว่า
เดี๋ยวเพอเดี๋ยวคือชอบ
น้องแกบอกว่า ไม่รู้นะพี่ๆว่าไปหาไก่หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ แต่ผมจะพยายามช่วยน้องให้เต็มที่นะครับเห็นพี่ๆ FC หลายๆท่าน แนะนำกันบอกว่าเอาผ้าถุงแม่ลองคลุมดูแล้วผมจะลองทำดูนะครับพี่ๆก็ตอนนี้อาการน้องก็เริ่มดีขึ้นละอันนี้ก็เป็นน้ำมนต์อ๋อพวกเราไปขอมา7 วัดหรือ9 วัดวะกูก็จำไม่ได้ นะครับเดี๋ยวพยายามจะให้น้องอาบและกินเรื่อยๆนะครับพี่ๆพยายามจะช่วยน้องนะ
อืม
ก็ตอนนี้น้องก็เริ่มดีขึ้นละอายุทงไหนจนนี้แหนะ น้องก็จำพวกผม
อายุไปแล้วแหละ
ได้แล้วนะ
โย
เหมือนในซาอยู่บะเดี๋ยวโอ้งที่ละ วะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวยังไงพวกผมขออนุญาตพาน้องเนี่ยกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนนะเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่บ้านดีกว่าครับพี่ๆ ไปเดี๋ยวพาเรียกว่า เกทาเกยา
เจ๊
นี่พี่แค่ ค่อยๆพยุงน้องเลยนะ ตัวน้องเนี่ยเขอะมากเลยนะเหมือนน้องเนี่ยต้องผมว่านะน้องต้องกลับไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับเหมือนแบบน้องเนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะบานนะจริงๆประมาณนั้นนะไม่ใช่เสื้อผ้าตัวนี้นะเป็นสีอะไรวะดำปะ
อืม อืม
จำไม่ผิดนะครับอายุนั้นเนี่ยถ่ายกาย น้องบอกน้องเนี่ยมีคนเอาเสื้อผ้ามาให้นะไม่รู้ว่าใครนะครับพี่ๆ หรือว่าพ่อแกวะพ่อแกเปลี่ยนเสื้อผ้าให้หรือเปล่า เนี่ยเพอ
รู้
ฮะ
รู้แล้ว
พ่อแกเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ครับพี่ ไม่ล่ะมองก็เพื่ออาเจ นี่นะ
ลูก
เฮ้ยเฮ้ยว่า เฮ้ย น้องจะเป็นอะไรวะ เฮ้ย ว่า บัสเอาใบเสื้อหมอบมาดิขยี้ใบเสื้อหมอบให้กูหน่อย เร็วๆ เนี่ยเดี๋ยว ให้น้องคิดดมเดี๋ยวก็ดีขึ้น
น้องแกโดนแล้วนะ
ไม่รู้อ่ะเหมือนอยู่ๆหมดสติอ่ะ ฟ้า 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 เฮ้ยรู้สึกตัวแล้ว ฟ้า เบอร์นั่นแหละ ไงโอ้ย น้องแกไม่มีแรงครับพี่ๆน้องแกบอกอยู่ๆหน้ามืด ผมว่านะ น่าจะเป็นเพราะไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน
อืม
นะ ผมว่าน่าจะเกี่ยวนะยุงกัดตรงเนี้ย นะเนี่ยอ๋อมีเบอร์ยังช่วยๆเลยอ่ะ
น้องได้ช่อง
น้องไม่ได้กินข้าวเลยครับพี่
น้องช่องไหมล่ะ อ๋อ
ๆน้องได้กินแต่ไก่สด
อืม
ผมว่าเราต้องกลับเป็นน้องไปแบบ ไปรับประทานอาหารกัน
อืม
แล้วพาไปกินข้าว นะแต่คุณแข่งไงอ่ะแข่งไงดูโอเดโจอ่ะ
李下两米下。
ผมชวนน้องแกไปอยู่นะน้องแกแบบโอเคเดี๋ยวจะกลับพาน้องไปกินข้าวที่บ้านนะครับเหมือนจะมีขนมจีนมาไม่รู้นะ โอเคพี่ๆไปเกทาเกเชีย เกทาแค่ ตกใจเลยครับเมื่อกี้ แจงเกเชีย
เก๊
มะม่วงก็เพิ่มมาลองที่เลยนะ เฮ้ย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  แจงเกเชียว่า เกเชีย เกเชีย ป้าถือน้ำมนต์ไปด้วย เกเชีย น้องก็ค่อยพยุงน้องนะครับพี่ๆน้องก็ไปไม่ค่อยไหว เดี๋ยวแล้วนะ ไหวอยู่ เดี๋ยวค่อยๆพยุงน้องไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวไงเนี่ยเราไปเจอ กันที่บ้านเลยดีกว่านะไหนข้อไหน นี่ แค่ ก็พี่ๆครับตอนนี้เนี่ยเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะ แล้วก็น้องก็ได้กินขนมจีนเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไงเนี่ยฝากพี่ๆนะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะ อองเบียร์เฉียวขวะ
ไหนเอามาเอาตัวเล็ก
ตอนนี้น้องก็รู้สึกตัวดีแล้วนะครับ ก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวยังไงพวกผมทั้ง3คนเนี่ยต้องขอลาพี่ๆ FC แต่เพียงเท่านี้แล้วนะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับพี่ๆและอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องบาสด้วยนะครับ
บาสเดินป่าพาหลอดนะครับ
ครับพี่ๆฝากเป็นกำลังใจให้เราทั้ง3คนด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตอาการน้องให้พี่ๆ FC เนี่ยได้เรื่อยๆครับหรือไม่ก็คืนนี้เราอาจจะมีไลฟ์สดกันก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแนะนำ เกี่ยวกับน้องได้นะครับพี่ๆโอเคครับเดี๋ยวยังไงพวกผมขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อือหือ